สวัสดีครับ วัชรพงศ์คติยูนะฮะ วันนี้ก็มา แนะนะครับ ไม่ใช้คำว่าสอนนะครับ มาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ แก้ไขปัญหานะครับ ไลน์ นะครับ ที่ทำให้ตัวเครื่องเรามันช้าลงนะครับ เนื่องด้วยว่า ผมใช้เทคนิคนี้ตลอดนะครับ เวลา เครื่องมันช้านะครับ เราเข้าไปตรวจเช็คนะครับ ในส่วนของ ตัวอุปกรณ์ของเรานะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ ในส่วนของการ ลบสติ๊กเกอร์นะครับ เพื่อนๆจำได้ไหมครับว่า เพื่อนของเราเนี่ยส่งสติ๊กเกอร์ให้เราเนี่ย กี่ตัวแล้ว จำได้ไหมฮะ ตั้งแต่เรามีโทรศัพท์มานะครับ เพื่อนเราเนี่ย ผมว่าทุกคนมีเพื่อนมากกว่า2คนแน่นอนนะครับ ส่งสติ๊กเกอร์นะครับ อาจจะเห็นนะครับ เป็นดอกไม้สติ๊กเกอร์นู่นนี่นั่นนะครับ ให้เราเนี่ย ตั้งแต่เรามีโทรศัพท์มา เพื่อนๆเคยนับไหมครับว่า เราได้รับสติ๊กเกอร์จากเพื่อนนะครับ กี่ตัวแล้ว นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ที่เครื่องเรามันช้าลงนะครับ มันก็เป็น ตรงส่วนนี้ส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลบสติ๊กเกอร์นะครับ ที่เราอ่านไปแล้วนะครับ แล้วเราไม่ต้องการนะครับ ออกจากเครื่องของเราให้มันได้พื้นที่กลับคืนมาแล้วให้เครื่องเรามันลื่นขึ้นนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ตัวเครื่องของผมตัวนี้นะฮะ จะเป็นโน้ต7นะครับแรม6 ROM 128 นะครับ แรมโน้ต7ของ Infinix นะครับ เป็นมือถือสเปคจีนนะครับ ที่ผม ใช้มาตัวนี้ก็เป็นเครื่องที่2นะครับ ซึ่งไอคอนตรงที่อยู่หน้าจอเนี่ยมันจะคล้ายคลึงกันกับโทรศัพท์ Android หลายๆรุ่นนะครับ มาดูไปพร้อมกันนะครับทีนี้อันนี้ผมอยู่หน้าจอหลักนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไป ตรงที่ เป็นไอคอนนะครับของแอปนะครับ เรามาดูนะฮะเพื่อนๆหาตรงตัวจัดการไฟล์ตัวสีส้มๆนี่ครับนี่ฮะตัวนี้ฮะคลิกเข้าไปเลยนะครับนี่ฮะแล้วเรามาดูตรงที่เก็บข้อมูลภายในนะครับ ติ๊กเข้าไปเลยนะครับ มาที่คำว่า Android นะครับ Android นะครับลำดับที่2นะฮะต่อจาก Alarm นะครับเนี่ยคลิกเข้าไปเลยนะฮะ เพื่อนๆจะเห็นคำว่า Media เห็นไหมฮะMedia Data แล้วก็ OBB นะครับ เราเข้าไปที่ Data นะครับนี่ฮะ แล้ว มาที่ Android นะครับ เห็นเข้าไป Android นะฮะ บรรทัดแรกนะครับคลิกเข้าไปเลย Android นะครับ ตัวนี้มันจะเป็น cache เป็น cache อ๋อแสดงว่าผมเข้ามาผิดละตัวนี้พอเข้ามา Data แล้วนะครับ เพื่อนๆมาหาคำว่านะครับ นี่ฮะ JP Neverline นะครับเลื่อนลงมาเลยครับอยู่ด้านล่างนะครับ ลำดับที่3นะครับนับจากมาขึ้นมาข้างล่างนะฮะ jp never line android นะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับ มาที่สติ๊กเกอร์นะครับ นี่ฮะถ้าจากหน้าจอผมจะอยู่ลำดับที่3จากข้างล่างขึ้นมานะครับสติ๊กเกอร์คลิกเข้าไปเลยนะครับนี่ฮะ เรามาดูนะครับว่าเรามีสติ๊กเกอร์กันเท่าไหร่แล้วอันนี้ผมไม่ได้ลบมาประมาณ กี่อาทิตย์เนี่ยประมาณ 2 อาทิตย์ได้มั้งนะครับ นี่ฮะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับที่เพื่อนๆเราเนี่ยส่งมาให้เรานะครับพวกเนี้ยนะครับ นะฮะ ทีนี้เรากดแช่เลยครับ ถ้าของผมมันมีทั้งหมดนะฮะเนี่ยถ้าเรากดแช่ไว้เงี้ยมันจะมีระบุขึ้นมาทั้งหมดนะครับ113ตัวนะครับตอนนี้ที่ผมมีอยู่นะฮะ ผมก็ อันนี้คือผมไม่ต้องการแล้วนะครับ ผมก็จะ เพิ่มเติมนะครับ อ๋อเดี๋ยวนะ นี่ผมยังไม่ค่อยชินกับมันเท่าไหร่นะครับ ผมติ๊กนะครับติ๊กทั้งหมดเลยนะครับผมเลือกทั้งหมดเลยนะครับ นี่ฮะเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเรานะครับ เราลบนะครับกดลบได้เลยนะครับ นี่ฮะฟืดออกไปนะครับอันนี้มันสติ๊กเกอร์ หายไปหมดแล้วนะครับอันนี้คือว่างเปล่านะครับไม่มีไฟล์นะฮะแล้วเราลองกด กลับ นะฮะ กลับไปดูพื้นที่จัดเก็บเห็นไหมฮะ ตอนแรกผมลืมบอกไปนะครับตัวเลขมันพื้นที่จัดเก็บมันค่อนข้างเยอะเลยนะครับนี่ฮะตอนนี้ก็พื้นที่ลงมาแล้วเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่า เครื่องของเพื่อนๆเนี่ยมันเร็วขึ้นเบาขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นทริคหนึ่งนะครับที่มาแนะนำกันนะครับให้ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของตัวเครื่องมันอืดนะครับ ซึ่งไลน์นี่ผมว่าทุกคนใช้เยอะแน่นอนนะครับยิ่งคนที่มีเพื่อนเยอะๆนะครับ บางคนที่ผมเคยลบให้นะครับมีถึง 3,000 4,000 ตัว นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ให้เป็นทริคดีๆกับเพื่อนๆนะครับที่แก้ไขมือถือของตัวเองนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็วัชรพงศ์กดียูสวัสดีครับ